เราเริ่มจะมาบำบัดด้านของพลังงานก็มีการใช้กลิ่น ใช้คริสตัลใช้หินแล้วก็ใช้เสียงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วแหละว่าลูกค้าเขามีความต้องการแบบนี้ แต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้าเราอาจจะ ดูว่ามันเป็นเทรนด์คนชอบเรื่องกลิ่นเรื่องหินเรื่องคริสตัลเรื่องเรกิโน่นนี่ แต่จริงๆแล้วคือตลาดมันมาแบบนี้ค่ะ เพราะคนมันมีปัญหา คนก็เลยมองหาทรีทเมนต์แบบนี้ ซึ่งถ้าคนที่ เอาทรีทเมนต์พวกนี้มาใช้อยู่แล้ว คุณจะเข้าใจเลยว่าจริงๆ ลูกค้าไม่ได้อยากมาบำบัดแค่ปวดเมื่อยอย่างเดียวนะบางคนอยากมาบำบัดอาการนอนไม่หลับอาการเครียดเรื้อรัง วิตกกังวลซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆมาเทคนิคที่เรียกว่า spinal synergy อย่างเงี้ย หรือว่าเราอาจจะเห็นคำว่า spinal energetic spinal flow network spinal analysis พวกนี้ค่ะ คือมันเป็นศาสตร์ที่บำบัดกระดูกสันหลังและ ประสาท ซึ่งมันบำบัดได้ทั้ง ร่างกายก็คืออาการปวดเมื่อยเรื้อรัง อาการเครียดเรื้อรัง แล้วก็บำบัดพลังงานได้ มันเป็นทรีทเมนต์เดียวที่ทำได้ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน มันเลยมีคนเริ่ม ไปเรียนรู้แล้วก็เอามาทำธุรกิจมากขึ้น เพราะว่าทำแล้วค่ะ มันได้ผลดี ตลาดนี้มันเลยค่อยๆโตนะคะ แล้ว ที่พิมพ์มองอ่ะ ถ้าหากสมมติว่าเราเอาศาสตร์เนี้ยค่ะ มารวมกับนวดอ่ะ เรามีลูกค้าปวดเมื่อยอยู่แล้ว เรามีลูกค้ากลุ่มที่เครียด กลุ่มที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังให้บริการ มันยังตอบสนองได้ ไม่เต็มที่ในแบบที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอา Spinal Synergy มารวมกับนวดเนี่ยค่ะ เรามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าเรามีความต้องการอยู่แล้ว แต่เรายังตอบสนองแก้ไขอาการปวดเรื้อรังเครียดเรื้อรังหรือแม้แต่พลังงานยังไม่ได้เต็มที่ ซึ่ง Spinal มันทำได้1 ทรีทเมนต์มันสามารถทำได้ทั้ง3อย่าง แล้วมันเห็นผล ที่ลูกค้าสามารถรู้สึกได้ทันทีเราวัดค่าได้เนี่ยค่ะ แล้วถ้าหากทำติดต่อกันระยะยาวเนี่ยมันสามารถบำบัดอาการต่างๆได้จริงนะคะ มันเลยทำให้ทรีทเมนต์เนี้ยค่ะ โตได้นะคะ แล้ว ถ้าหากเราเอามาใช้กับงานเราล่ะ เราเอามาเสิร์ฟลูกค้าเราอะลูกค้าเราที่มีปัญหาอยู่ก็จะอยู่กับเรานะ เราก็จะไม่เสียลูกค้ากลุ่มนี้ไปให้กับสปาหรือร้านอื่นๆที่เขาบำบัดแบบนี้ได้จริงนะคะ กลับมาต่อที่เนื้อหาของเรานะคะ ความเครียดไม่ใช่แค่เรื่อง ของใจนะคะ แต่มันฝังอยู่ในระบบประสาท เพราะว่าในแต่ละวัน ถ้าเราดูลูกค้าใช่ไหมลูกค้าบางคนเดินเข้ามาหรือแม้แต่ตัวเราเอง หรือแม้แต่คนรอบข้างเราเอง ถ้าเราดูอ่ะเราก็เห็นเขาปกติดี แต่เราไม่รู้หรอกว่าภายในของเขาอ่ะอาจกำลังจะมีความเครียดสะสมนะ ซึ่งพอสะสมมากๆ ร่างกายเข้าสู่ภาวะสู้หรือหนีตลอดโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันเป็นนกลไกของสมองส่วนลึกที่ตอบสนองต่ออันตราย มันพยายามจะปกป้อง เราไม่ให้เป็นอันตรายนะคะแต่ว่าสมองของเรามันแยกไม่ออกว่าอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆหรือแค่เราไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารมาแล้วเราเครียดเนี่ยแค่เราเครียดนะคะระบบ โหมดที่ใช้ในการปกป้องตัวเองภาวะสู้หรือหนีเนี่ยมันก็จะเปิดทำงานนะคะซึ่งพอมันทำงานเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นการจะแก้เรื่องพวกนี้ต้องแก้ที่ระบบประสาทการแก้ง่ายๆที่พิมพ์สอนไปก็คือการฝึกหายใจลึกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหายใจยาวขึ้นร่างกายจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในภาวะสู้หรือหนีแล้วร่างกายก็จะ ผ่อนคลายนะคะก็จะออกจากโหมดนี้เราก็จะรู้สึกปกติมากขึ้นนะคะซึ่งการใช้การหายใจยาวเนี่ยเราสามารถฝึกใช้กับการนวดได้ด้วยนะคะนอกจากนี้คุณยังสามารถใช้เรื่องของกลิ่นของเสียงเข้าไปช่วยได้ด้วยถ้าหากลูกค้าเครียดแล้วเขาเข้าสู่ภาวะสู้หรือหนีอ่ะสมองเขาเข้าสู่ภาวะแบบนี้ซ้ำๆเพราะว่าเขามีความเครียดทุกวันทุกวันบางครั้งความเครียดเหล่านี้ค่ะมันเป็นความเครียดระยะยาว ถ้าสมมติว่าเขาเครียดระยะยาวเครียดเป็นอาทิตย์เครียดเป็นเดือนบางคนเป็นปีบางคนหลัก10 ปีอย่างเงี้ยค่ะร่างกายมันก็จะมีปฏิกิริยากับความเครียดนะคะโดยมันก็จะเข้าสู่ภาวะสู้หรือหนีซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าสู่ภาวะนี้หัวใจจะเต้นไวขึ้นนะคะหายใจจะตื้นขึ้นกล้ามเนื้อจะเกร็งโดยไม่รู้ตัวระบบย่อยอาหารระบบฮอร์โมนภูมิคุ้มกันก็รวนสมองตื่นตัวตลอดเวลาเพราะว่าร่างกายเข้าสู่ภาวะสู้หนีจะสู้หรือจะหนีเนี่ยมันต้องตื่นตัวทำให้เรานอนหลับยากหรือหลับไม่สนิทและพอหลับไม่สนิทก็ส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้าทางร่างกายไม่มีพลังประกอบกับกล้ามเนื้อเกร็งตัวอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดการเหนื่อยล้าแล้วพอเขาล้าอารมณ์เขาก็จะแปรปรวนหงุดหงิดเพราะเขานอนไม่พอแล้วสมองมันก็วนคิดเรื่องเดิมๆแบบหยุดไม่ได้เพราะว่าปัญหาของเราที่มีอ่ะมันคือปัญหาที่มันไม่จบสิ้นเช่นปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมที่เราต้องผ่อนบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะก็เป็นปัญหาที่มันเป็นทั้งชีวิตมีใครไม่เครียดเรื่องเงินบ้างนะขนาดคนรวยๆเขายังเครียดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าที่มีเรื่องความเครียดเนี่ยมีเยอะมากนะคะความเครียดเนี่ยถ้าหากมันเกิดขึ้นนะหรือว่ามันอยู่นานมันก็จะกลายเป็นความเครียดเรื้อรัง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราเริ่มเครียดเรื้อรังแล้วก็ ไม่สามารถออกจากความเครียดได้มันก็จะพัฒนาไปสู่การวิตกกังวลเรื้อรังนานเข้าก็เป็นภาวะเบิร์นเอาท์ แล้วก็ซึมเศร้าแล้วก็จะมีอาการปวดเรื้อรังที่ นวดธรรมดาก็แก้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันไม่ใช่แค่การปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อแล้ว กล้ามเนื้อมันปวดเมื่อย เพราะว่ามันมีความเครียดเป็นตัวขับเคลื่อนมันอยู่นั่นเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกเครียดร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะสู้หรือหนีกล้ามเนื้อมันจะต้องเกร็งนะคะ เกร็งเพื่อทำให้เราปลอดภัย เพื่อที่เวลามีอะไรมากระทบตัวเราอ่ะจะได้ไม่ช้ำไม่ขาดเสียหายง่ายนะคะเบนบอกว่าเมื่อวานมีลูกค้ามาทำคริสตัลบำบัด พอปรับจักระเสร็จมานั่งคุยว่าแต่ละจักระเป็นยังไงบ้างพอพูดโดนความรู้สึกลูกค้าน้ำตาไหล แล้วก็เริ่มเล่าปัญหาให้ฟัง อันนี้ดีมากนะคะ เพราะว่าเราช่วยปลดปล่อยเขาได้จริง เราสามารถเข้าใจปัญหาเขาได้จริง แล้วเวลาลูกค้าร้องไห้ออกมา หรือเริ่มเล่าปัญหาออกมาคือสิ่งที่ดีนะคะ เขาจะได้ปลดปล่อยปัญหาที่เขามีเพราะปัญหาบางอย่าง ลูกค้าไม่สามารถแสดงออก หรือพูดให้คนรู้จักหรือคนรอบตัวได้รู้ได้ ถ้าเราเป็น safe zone ของเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาสามารถมาบำบัดร่างกายอารมณ์ได้ เราจะช่วยเขาได้มากขนาดไหน แล้วคุณคิดว่าลูกค้าเนี่ยจะกลับมาหาเราหรือเปล่านะเพราะเขาไปทำไปคุยไปบอกกับคนอื่นไม่ได้ เราเป็น safe zone ที่เดียว ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเรา